ไม่ใช่ตี้ตีโรโซ
ไม่น่ามานะ
ไปไปไป
ไปบนหรือล่างเพื่อนเลือกมา
ปอ
เอาไอ้ปอไอ้ปอ
ไปเหี้ย
บนหรือล่างดิเพื่อน ถ้าบนเราจะเข้ามาร์กหนึ่งอะถ้าล่างเราจะไปตรงนี้เข้าตรงนี้มั้ง
เออ คนใช่นะ
เร็วหน่อยบนนะ ไปบนคือถ้าแม่งหลุดสามแยกหลุดโซนเขาไม่ได้คือสบายเลย
ว่าคนน่าจะลงจอกันปะแต่ว่าน่าจะไปกันแล้วอ่ะ
เออ โอ้โหเพื่อนเอ้ยไฟลุกแล้ววะ
มาถึงรถ
ไอ้เหี้ยจิโน่จิโน่อย่าให้มันโอ้จิโน่ตัวเดียวตัวเดียวสวย
เฮ้ยข้างนอกมีข้างนอกมีข้างนอกข้างนอก
ปอครบที่ครบ
นี่ข้างนอก
บอกคำมาก่อนปอบอกคำมาหน่อยปอ
ไอ้เหี้ยเกือบแล้วนะมึงไอ้สัตว์เกือบไปแล้วนะมึงเกือบไปแล้วไอ้เหี้ยมีคนจริงด้วยว่ะ
เดี๋ยวกูชุบยาก่อน
ริมบ้านนี่เลยริมบ้านข้างหน้ากูนี่เลย
มานี่มานี่
สโมกดิมึงสโมกสโมกก่อนดิ ออกดิมึงออกดิมึงถอย
ระเบิดไอ้สัตว์ ขับไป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 
นี่เพื่อนมาเติมแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็น การใจทีเดียวล้มไปสองเลยวะ
กูรอมันพุดกูรอมันดันมามันไม่ดันมาว่ะ
มึงใจเย็นใจเย็นกูรู้ของก่อนกูรู้ก่อนครับนึงเฮ้ยกูว่ามันมีตัวเดียวนะเราดันจบเลยจิโน่มาปั๊มยาก่อนแน่นอนมันมีตัวเดียวแน่นอน
เพื่อนเรามาเพื่อนเรามา
โอ้โก
ขอนไม้กับเรือเพื่อนขอนไม้กับเรือ
เฮ้ยขอไม้ก่อน
ดาว
ไม้
หลังบ้านอยู่หลังบ้านเดี๋ยวตัวเดียวละ
หลังบ้านเหรอ
ใช่หลังบ้าน
โอ้ยเอาเรื่องจังวะ
เอ๊ะ รถจะระเบิดเลยนะ มาขึ้นรถเพื่อนปะ
ได้มึงจำแผ่นนี้มันเป็นแผ่นใหม่มึงไม่รู้อ่ะจิโน่ไอ้บอลเร็ว
ไม่เอาไม่อยากไปทางนั้นบอกเพื่อนเหี้ย
ไอ้บอลเร็วไอ้บอล
เฮ้ยบาสเพื่อนไปแล้วว่ะบาสกูไปกับเพื่อนแล้วว่ะบาสเดี๋ยวช่วยด้วยช่วยด้วย
เออกูมาแล้วกูมาแล้วเออกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วมาเป็นนิ่งนิ่งไว้นิ่งไว้เพื่อนนิ่งไว้
help help help
เฮ้ยไอ้ปอ
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
มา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 
ตรงหน้าแถวเนี้ย ว่าน่าจะ
ไม่ ตรงบ้านตรงบ้าน
เห็นแล้วไฟแวบๆไฟแวบๆจอด
ช่วยด้วย
เอามาลงทำไมอ่ะ
ก็ได้บ้านตรงนี้ได้อยู่ โดนยิงโดนยิง
กล้องอยู่จิโน่ กล้องดีว่ะ ไม่เห็น
Help my friend
จิโน่มึงยิงมันดิ
Help
กูยิงเจ็บมากมึงดันเลยกูยิงเจ็บมาก
ดาว
สวยจิโน่
เออมีเพื่อนมาไกลหนึ่งตัวมี
เฮ้ยพวกมึงดันได้ไหมมันมีแค่สองตัวเนี่ย
เฮ้ยจะมาจอดหลังกูดิควยเฮ้ย กรุ๊ปกลับมา regroup ละ เออสวยสวย
ใน
thank you thank you
บ้านใช่ไหมในบ้านใช่ไหมบัส ในบ้านปะ
นี่มันเหมือนมีสองตีนะระวังระวังระวัง
ใช่ใช่มีสองตี้สองตี้บวกกันอยู่
โอ้ยยังไม่โดน
เฮ้ย
จิโน่
กูยิงให้กูยิงให้ back กลับไป back กลับไปกูยิงให้อยู่
คานอยู่ไม่เป็นไรกูได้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 
โดนหลัง โดนหลัง
โอเคมึงได้ใช่ปะ
ได้กูได้แล้วกูได้แล้ว
ไป
ต้องเอาแล้ววะต้องวัดแล้ววะต้องวัดแล้ววะ
ไปไป
เฮ้ยเดี๋ยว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  รอตามวงไหมรอตามวงหรือไปเลย
อะไร ไปเลยไปเลยไปเลยตอนนี้แหละ อ๋อ
ไอ้เหี้ยน้ำมันหมด
จบแล้ว
เอ
ต้องวงนี้แหละ โอ้โล่งๆด้วย
ฟัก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 
ได้อยู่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 ไป
ได้ก็เฮียละ ได้ก็เฮียละตรงนี้เป็นที่ที่โล่งที่สุดที่กูเคย
ได้อยู่จริง ไม่ได้อยู่ได้อยู่เชื่อกูเชื่อกูได้อยู่
แต่มีคนหน้าบ้านด้วย
ข้างหน้ากูข้างหน้ากูตรงนี้เป็นเนินเป็นเนินตรงนี้นอนได้
นะโม นะโม นะโมนะโม โอ้ นะ
เนอะมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วนะ
จิโน่ กูตายแล้วเพื่อนเลย
ปอกูว่ามันเห็นนะ
ไอ้หมดอะโหล เออมันหมด เออ ไม่มีใครทักท้วงเรื่องน้ำมันเลย เอ
โอเคเราไม่น่ามาตรงนี้กันเลยว่ะบาสคือแบบมันเป็นอะไรที่แย่มากว่ะ
อยาก แย่มากจิโน่แย่มากบอกแล้วแย่มาก
เฮ้ยแต่อย่างน้อยเว้ยพวกมึงก็ช่วยกูผ่านรอดพ้นหินมันได้เว้ยกูรอดมาได้ไงกูยังไม่รู้นะว่าหินตรงนั้นอะ
ก็กูไงจิโน่
ยอดว่ะ
หรือถ้าแบบวัดใจก็รอโดนยิงก่อนก็ได้
ไอ้บาสเงี้ยหอยจอนี่
จิโน่ตัวมึงวาร์ปว่ะมึงโปรปะเนี่ย
ใช่เหรอตัวกูวาร์ปเหรอ
เออไปต่อจิโน่ไปต่อเร็ววงมาแล้ว
นี่หอยภารกิจกูคือหอยจอข้างหน้าเว้ย เห็นปะ
เฮ้ยกูบ้านไงโอเห็นมึงวะ
เออไอสัตว์
มาร์กหนึ่งกูเป็นอะไรเล่นได้ป่ะเป็นดำๆอยู่คืออะไรวะ
เป็นหอยจ้อไงมั้งหนึ่งมึงอะ
เฮ้ยปอนยิงได้ปะน่ะ one shot ดิ ผมไม่ได้เลยปอนต้องไปเลยไปเลยไปปอนไปเลยไม่ได้แล้วไปเลย
กูรออยู่ มันมีตัวข้างๆตามหลังกูมาด้วยนะสองตัวจริงๆเมื่อกี้มันหลอบอยู่เหมือนกัน
อืม
เอาบาสตรงนี้เป็นหอยจ้อว่ะแต่กูไม่อยู่ในวงว่ะตายว่ะ
เดี๋ยวบอกว่าจอซ้ายมือมีอีกป่ะ
มีข้างหน้ามีข้างหน้าเออ
นั่นน่ะเออนั่นน่ะเออน่ะไป
โอ้ไป โอ้ไป โอ้ไป
อันต่ำไว้สัตว์
ไป ไป
เดี๋ยวนะอะไรคือการที่กูคานพวกมึงแล้วกูโดนยิงแต่พวกมึงไม่โดนยิงว่ะ
มันอาจจะแบบ เฮ้ยแต่กูว่ามันมี3ตีบวกกันอยู่นั้นนะ
เหี้ยยากหมดแล้วอ่ะชิบหายแล้ว
ว่าข้างหน้าหน้าสองตีงัดกันอยู่แล้วก็ขวามือเราอีกตีหนึ่งจบไหมเนี่ย
ใช่เหรอ4 4 3 2
เออ
มันไม่มันมีสองตัวหลังกูเว้ยเมื่อกี้
เอออ่ะครบ
ก็หลังขวาไงขวามือมึงอ่ะเออ
เออเออเออใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
ใจเย็นปอ
กูอยาก กูอยากลุกเดินจังเลยอ่ะข้างหน้ากูมีหอยจ้ออยู่ป่าวะ
เพื่อนบอกเพื่อนโอ้โหจิโน่มึงหันหลังมาหาดูเพื่อนดิเพื่อนวิ่งอยู่อ่ะ เฮ้ยไม่โดนด้วย เฮ้ยพวกมึงมันมีเนินต่ำอยู่หน้าพวกมึงอ่ะเล่นไม่ได้เหรอตรงเนี้ย เป็นเนินต่ำที่แบบ
เออตรงนี้แหละเหี้ยตรงนี้ได้ตรงนี้กูได้ตรงนี้กูได้ตรงนี้ เฮ้ยแต่ว่าไม่มีอะไรเหลือแล้วว่ะบาสไม่
นี่กูโดนแล้วกูโดนแล้วว่ะกูโดนแล้ว
มีอะไรเหลือแล้วว่ะ
กูไม่รอดแล้วกูไม่รอดแล้วไปเลย
ไอปอสโมกดิปอ
ไม่ทันไม่ทันมันเห็นกู ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปเลยไปเลย
จิโน่ซ้ายมือเล่นได้ปะเผื่อวงหน้าเออนั่นน่ะซ้ายมือไปหลุมอยู่อะ
ไกลๆอ่ะ โอ้ไกลๆเห็นว่ะ
ได้แต่บ้านเห็นนะ
แต่กูเห็นคนอยู่เมื่อกี้
นั่นเอาศพไอปอนั่นนอนตายอยู่อะศพ
อ๋อศพ อ๋อศพอะ
กู
เฮ้ยไม่ใช่
ศพ
ไปดีป่าวะ
คน
ใช่ไหม
จิโน่เออ
เออกูว่าเนี่ยมันกระดุกกระดิกอยู่อ่ะ
ฮะ ใช่เหรอ
เออ
เอาไอ้เหี้ยคนเหรอวะ
ไอ้เหี้ยจิโน่มันนอนเนียนๆนิ่งๆอยู่เหมือนไม่อยู่จออะ
มันกระดุกกระดิกอยู่เมื่อกี้กูเห็นแล้วบอกว่าคน
ชิ
กู
หรือเปล่า
บหายละ
นึกว่าศพตอนแรกฟรีแล้วจิโน่ฟรีแล้วเพื่อนยิงตายหมดแล้ว
เออ
แล้วกูไปเลยปะเกิดกูว่าบ้านรู้แล้วว่ะ
ไป มึงอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละเผื่อวงดีมาฝั่งนี้เออ
เอออยู่นี่แหละกูอยู่นี่ก่อน กูรอให้ไอ้เหี้ยนั่นน่ะกูรอให้ไอ้
เฮ้ย
เฮ้ยพวกมึงเห็นกันได้ไงวะไอ้เหี้ยกูไม่เห็นเลยนะ
อะไรวะมัน ไม่เห็นมันไม่ได้ยินเสียงเพื่อนได้ยังไงวะ
ไม่รู้ว่ะกูว่า ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะสองตี้ยิงอยู่ไปแล้วนะ
เดี๋ยวรอก่อนจิโน่รอก่อนไปเลยเหรอ
ไปเลยไปเลยไปเลยสองตี้ยิงอยู่
โหไม่เสียแชมป์มั้ยเนี่ย ใจเย็นจิโน่เอาวงก่อนใจเย็น นั่นน่ะหัวโผล่อยู่เอา
นะ
ใน smoke ใน smoke ใน smoke ซ้าย smoke หน่อยเออ มึงเอา position ดีกว่าจิโน่รอก่อนก็ได้ รอแจมวะ จิโน่รอแจมวะระวังระวังเพื่อน เฮ้ย7 คน ยังน็อกอยู่รอมึงรอเลยรอมันปิดตี้หนึ่งได้อะมึงเอาเลย
เพื่อนเราไปแล้วนี่เห็นปะ
เพื่อนเราโฮรออยู่เหมือนกันจิโน่
เวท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 
อยู่บ้านซ้ายอยู่บ้านซ้ายอยู่บ้านซ้ายจิโน่บ้านสองชั้น
มาลอง
ขวามาแล้วขวามา ในบ้าน บ้าน ปิดละ
ยังนี่ตามปะ
ไม่มา จิโน่หันซ้ายมาเลย ในบ้านตัวหนึ่งเฮ้ยมึงนิ่งมึงนิ่งก่อนมึงนิ่งเออ
สองตัวในบ้านสองตัว
นิ่งไว้นิ่งไว้จิโน่นิ่งไว้
เพื่อนได้เพื่อนได้เพื่อน
แม่เพื่อนอยู่นอกวงมันก็อยู่นอกวงเหมือนกันมึงรอให้มันมา ตื่นเต้นว่ะ มันอยู่บ้านสองชั้นนั่นแหละจิโน่
เอออยู่บ้านสองชั้นสองตัว เพื่อนหวังได้อยู่นะ
เออเพื่อนเฟี้ยวเพื่อนเฟี้ยวอยู่
เฮ้ยนั่นสองตัวจิโน่
นะ
ซ้ายซ้าย เออ
ได้แน่ได้แน่
เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งตัวหนึ่งตัวใจเย็นหนึ่งตัวใจเย็นใจเย็นเย็นเหลือหนึ่งตัวมีเน็ตเปล่า
ไอ้เหี้ย
นั่นนั่นนั่นเออ โอ้
เฮ้ยจากไหนวะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอาแล้วจะเริ่มที่สอง
แม่งยิงทะลุ smoke กูมา
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยเพื่อนเฟี้ยวว่าเพื่อนเฟี้ยวแน่นอน เพื่อนเอาถือปืน ดิ
Careful, careful, careful.
นั่นไงเอี้ยซ้ายไอ้
He in smoke, he in smoke, in smoke, in smoke.
สัตว์
Careful, careful. Don't tell me you
ซ้ายบอก
left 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 left
can play.
เฮ้ย
เยี่ยม
เอ้
เชี่ยเพื่อนเฟี้ยวว่ะ
ย
ไอ้เหี้ยเอาไว้สัตว์
เชี่ยเฮียโดนได้อันที่สองเลยครับ
เฮ้ย
เฮียโดน ChickenDinner คนเดียวไอ้สัสไอ้
อู้ yes ฮ่า
เฮียโดน ChickenDinner คนเดียวไอ้สัสได้ดิ
ได้ดิจัดไว้ดิ
ได้ดิเฮียเพื่อนเฟี้ยวว่ะ